สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงจากตัวเลข สี่ ตัวท้ายของบัตรประชาชนกันนะคะ ว่าดวงชะตาของเรานั้นถูกกำหนดด้วยเลขบัตรประชาชนให้มีดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันที่เลขศูนย์นะคะ ใน สี่ ตัวของเลขท้ายบัตรประชาชน หากมีเลขศูนย์นั้นหมายถึงการที่จะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ทำเยอะแบกรับภาระหนักและเหนื่อยค่ะ สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชนมีเลขสอง เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นที่รักของคนทั่วไป สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชนมีเลขสาม ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ค่ะ สี่ ตัวท้ายมีหมายเลขสี่ มีบริวารห้อมล้อมช่วยเหลือไม่โดดเดี่ยว สี่ ตัวท้ายมีหมายเลขห้า ทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีหัวการค้า หัวธุรกิจ สี่ ตัวท้ายมีหมายเลขหก มีความสุข ค้นพบสัจธรรม และเข้าใจชีวิตได้เป็นอย่างดี จึงหาความสุขได้ง่าย สี่ ตัวท้ายมีหมายเลขเจ็ด ชีวิตต้องแบกรับภาระ เหน็ดเหนื่อยทำงานหนัก สี่ ตัวท้ายมีหมายเลขแปด ชีวิตถูกกำหนดมาให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง แม้จะเกิดมายากจน แต่ก็สามารถก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะให้ร่ำรวยได้ในที่สุด สี่ ตัวท้ายมีหมายเลขเก้า เป็นคนหัวคิดทันสมัยชอบเทคโนโลยีและใส่ใจสุขภาพ ดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองให้มีสุขภาพดีอยู่เสมอ ต่อไปเรามาลองดูตัวอย่างนะคะ ว่าเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข แปด สี่ หก ห้า นั่นมีความหมายบ่งบอกว่าชีวิตของคนผู้นั้นจะประสบกับความร่ำรวย มีบริวารแวดล้อม มีความสุข และก็ทำมาค้าขึ้นค่ะ แต่ไม่ว่าชีวิตจะถูกลิขิตด้วยตัวเลขอย่างไรนะคะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ความสุขทำให้เราส่องสว่าง แต่ความทุกข์ทำให้เราเติบโต ถ้าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ ความทุกข์ก็จะสูญสลายไปค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ kru.A Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ คลิปดีๆ เคล็ดเสริมดวง รวมถึงการทำนายดวง สิบสอง ราศีมีอยู่ที่นี่ค่ะ